ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าหลายคนได้คอมเมนต์มานะครับเนาะและหลายคนนะครับก็ได้สอบถามมาทางส่วนตัวกับพี่เลยนะครับเนาะว่าพี่ทำไมพี่ไม่สอนโหลด Free Fire Advance เลยนะครับเนาะทำไมพี่นะครับเนาะไม่บอกเลยนะครับว่าโหลดได้วันไหนนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลด Free Fire Advance ละกันนะครับเนาะสอนโหลดของจริงที่ได้ 100%นะครับเนาะและจะสามารถเข้าเล่นได้ 100%ด้วยนะครับเนาะและจะมาบอกเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมนะครับถึงโหลดไม่ได้ทำไมนะครับเนาะบางรุ่นถึงเล่นไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสรุปในคลิปนี้ให้ดูละกันนะครับว่าบางรุ่นนะครับเนาะก็คือมันเล่นไม่ได้เพราะอะไรและจะบอกวิธีแก้ไขไปในตัวด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนตอนอื่นนะครับเนาะก็คือแบบว่า ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับก่อนอื่นให้ทุกคนเปิดมาก่อนนะครับในส่วนของ Google นะครับเนาะก็เปิด Google ขึ้นมาได้เลยนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถโหลดได้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือแบบว่าสามารถโหลดได้ยังไงนะครับเนาะก็คือเมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับให้พิมพ์คำว่า Free Fire Advance นะครับเนาะหรือว่า Free Fire Beta นะครับสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับเนาะแต่แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะชัวร์กว่านะครับเมื่อทุกคนเข้ามาทุกคนก็จะเห็นเลยนะครับเนาะก็คือมันจะเขียนว่าดาวน์โหลด Free Fire Advance นะครับเนาะก็คือถามว่ามันโหลดได้ไหมนะครับเนาะถ้าขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับเป็นลิงก์ยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับเป็นชื่อยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ อย่าไปโหลดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นของปลอมและเป็นไวรัสด้วยนะครับเนาะเป็นแอปดูดเงินด้วยนะครับระวังละกันนะครับพี่ขอเตือนละกันนะครับเนาะก็คือบางคนนะครับเสียหายด้วยนะครับเพราะว่าเคยมีเคสมาแล้วนะครับพี่ก็ทำคลิปเตือนไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามีไวรัสเข้าไปในมือถือนะครับเนาะทำให้มือถือรวนถึงขั้นได้เปลี่ยนมือถือใหม่เลยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าถ้าทุกคนอยากเล่นจริงๆนะครับเนาะเดี๋ยววันที่มันสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับทุกคนก็คือยังไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้ามีให้ดาวน์โหลดมันจะไม่เป็นลิงก์แบบนี้นะครับเนาะและลิงก์นะครับก็คือแบบว่าลิงก์ของปลอมนะครับเนาะก็คือ สำหรับลิงก์ของปลอมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามันนะครับเนาะมีเยอะมากๆด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าลิงก์ของปลอมนะครับเนาะใช้คำว่าเยอะได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากๆจริงๆนะครับทุกคนสำหรับลิงก์ของปลอมนั่นเองนะครับเนาะก็คือ ลิงก์ของปลอมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีประมาณ100กว่าอันเลยนะครับเนาะและมีให้เลือกดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายนะครับถามว่าดาวน์โหลดมาแล้วมันเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะและแถมนะครับเนาะไวรัสติดตัวมาด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเราไปโหลดไวรัสเข้าในเครื่องนั่นแหละนะครับเนาะพร้อมติดตั้งด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่า และลิงก์อื่นสามารถดาวน์โหลดได้ไหมที่ไม่ใช่ลิงก์ตัวนี้นะครับเนาะก็คือลิงก์อื่นนะครับเนาะอาจจะ Copy เหมือนก็ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีกาการีน่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าลิงก์อื่นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่ามันนะครับเนาะก็คือ Copy ให้เหมือนที่สุดนะครับเนาะเพราะว่าคนที่หากินทางออนไลน์นะครับเนาะก็มีเยอะหรือว่าคล้ายๆแบบ call center อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือถ้าวันไหนมันสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับแต่พี่รู้แล้วนะครับว่าสามารถดาวน์โหลดได้วันไหนนะครับก็คือเดือน 5 วันที่ 5 นะครับก็คือแบบว่าเดือนหน้าวันที่ 5 นะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้จริงๆนะครับเนาะก็มีคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณเดือนหน้านะครับกับวันที่ 5 นะครับเนาะก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ ตัวจริงนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถามว่าจิ้มเข้ามาแล้วมันเป็นยังไงนะครับเนาะก็คือจิ้มเข้ามาแล้วมันก็มีให้เราโหลดนั่นแหละนะครับเนาะก็มีปุ่มดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เหมือนจริงเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแต่ของจริงไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับของจริงจะต้องได้ลงทะเบียนนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีขั้นตอนไม่ได้ง่ายและซับซ้อนมากๆนะครับสำหรับของจริงนะครับเนาะถ้าคนไหนโหลดไม่เป็นนะครับก็ยังติดตั้งไม่เป็นเลยนะครับสำหรับของจริงนะครับเนาะถ้าของจริงดาวน์โหลดง่ายแบบนี้นะครับทุกคนโหลดไปนานแล้วนะครับทุกคน พี่ก็เลยแบบว่าที่ Free Fire S1 ยังโหลดไม่ได้นะครับก็คือยังไม่มีของจริงให้ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับทุกคนถ้าของจริงมาวันไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะรีบมาให้เร็วที่สุดนะครับเนาะพี่มาเร็วอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะว่าพี่จะมาช้านะครับเนาะกลัวทุกคนดาวน์โหลดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดนะครับเนาะก็คือวันที่ดาวน์โหลดได้จริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าพี่จะมาอัปเดตก่อนทุกช่องแน่นอนนะครับเนาะขอแค่ทุกคนติดตามพี่ไว้เลยนะครับเนาะประมาณเดือนหน้านะครับทุกคนจะได้เล่นแน่นอนนะครับถามว่า Free Fire Advance สามารถดาวน์โหลดได้วันไหนนะครับเนาะก็คือทุกๆ 3 เดือนนะครับเนาะจะสามารถดาวน์โหลดได้ 1 ครั้งนะครับและเราสามารถเล่นได้ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดนะครับก็อดใจรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะประมาณเดือนหน้านะครับทุกคนก็ น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับเนาะน่าจะไม่เกินนี้นะครับทุกคนเดือนหน้านะครับทุกคนก็น่าจะได้เล่นกันทุกคนนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังนะครับเนาะสำหรับเดือนหน้านะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีแน่นอน 100%นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับก็เลยแบบว่า มาแจ้งนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมล่วงหน้าให้ดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับหรือว่ากิจกรรม Free Fire Advance นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากเล่นอยากได้นะครับเนาะและอยากรู้นะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้นะครับก็เลยแบบว่ามาดาวน์โหลดให้ดูนะครับเนาะก็ที่จริงมันดาวน์โหลดไม่ได้นะครับก็เลยแบบว่าอยากมาแจ้งให้ดูนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนมาหลังบ้านเลยนะครับทักมาหลังบ้านเลยนะครับเนาะว่าพี่สอนโหลดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออยากสอนโหลดมากๆนะครับแต่มันยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะครับเนาะถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวพี่จะสอนโหลดละกันนะครับทุกคนวันนี้ก็เลยแบบว่ามาแจ้งให้ดูก่อนละกันนะครับเนาะว่าทำไมถึงดาวน์โหลดไม่ได้นั่นแหละนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย